สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับกับการรีวิวพระใหม่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิว เหมือนเดิมนะครับเช่นเดิมหลวงปู่นิ่มวัดพุทธมงคลหรือว่าวัดหนองปรือนะครับแต่เป็น ขุนแผนแก้วมงคลนะครับทางผู้สร้างนะครับได้แจ้งมาว่าได้ใส่ผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมไว้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ หลายๆท่านนะครับที่ได้เช่าบูชาไปเนี่ยเจอ ประสบการณ์กับตัวเองเนี่ยหลายคนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาพาทุกๆท่านนะครับไปรับชมขุนแผนแก้วมงคลกันนะครับ ก็จะมีทั้งหมดนะครับ หลายเนื้อนะครับแต่ว่าที่ผมมีครอบครองเนี่ยก็จะมีเพียงแค่2เนื้อนะครับ เนื้อแรกเนี่ยก็จะเป็นเนื้อแจกฟรีนะครับในพิธีก็จะเป็นเนื้อ รวมมวลสารโดยแบงค์เสกนะครับ เนื้อนี้ก็จะสร้างประมาณ500นะครับ500องค์เนาะ เดี๋ยว ส่องให้ดูนะครับ ดูมวลสารนะครับ พระออกประมาณถ้าจำไม่ผิดช่วง ประมาณกลางๆปีครับ มีตอกโค้ดด้านหลังนะครับ บางเนื้อนะครับก็จะเป็นหลังแบบถ้าหลังแบบเนี่ย code number เนี่ยก็จะอยู่ด้านล่าง ยันข้างหลังเป็นยันว่าวจุฬาของหลวงปู่นิ่มนะครับแล้วก็จะมีณชาลิติของหลวงปู่ องค์นี้ก็เป็นเนื้อรวมมวลสารเนาะ ถือว่าสวยงามนะครับ มาดูที่ เนื้อรวมมวลสารเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมเนี่ยได้ นำมาคล้องนะเป็นของส่วนตัวที่คล้องไว้เนาะก็เจอประสบการณ์บ้างนะครับ องค์นี้นะครับกำลังขึ้นเลยนะครับผิว เนาะ มาดูองค์ที่ผมได้คล้องเองนะครับก็ได้เลี่ยมพลาสติกไว้เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยชอบในการเลี่ยมพลาสติกอยู่แล้วเนาะ ทางด้านหลังนะครับผมก็ได้ใส่ สิญในพิธีแล้วก็เป็นจีวรบวกเกศาแล้วก็ยาสูบของหลวงปู่นะครับเลขที่ผมใช้คล้องเนี่ยก็เป็นเลข8เนาะ ต้นๆเลย นี่เลข8นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับที่เห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือมีจานหมึกของหลวงปู่ณชาลิติไว้ องค์นี้ก็ให้หลวงปู่จานแล้วก็อธิษฐานจิตอีกครั้งเรียบร้อยแล้วเนาะ มาดูนะครับองค์สุดท้ายนะครับองค์สุดท้ายเนี่ยจะเป็น ถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวขอสักครู่นะครับ มาดูองค์สุดท้ายนะครับ องค์สุดท้ายเนี่ยเป็นรายการที่ 2.15 นะครับ เป็นเนื้อเหมรัตสีขาวปัดทองสร้างเพียง117องค์นะครับสังเกตนะครับทุกคนลองสังเกตดูนะครับแต่ละเนื้อเนี่ย จะสร้างได้น้อยมากนะครับ สร้างน้อยมากบางเนื้อเนี่ย70กว่าองค์ยิ่งเนื้อบนๆนะครับถ้าเป็นตะกรุดทองคำเนี่ย30กว่าองค์เอง เพราะฉะนั้นก็คือ ยิ่งน้อยนะครับคนยิ่งหาเก็บกันนะครับแต่ช่วงเนี้ย ก็ยังเห็นมีในกลุ่มอยู่เรื่อยๆเนาะองค์เนี้ยถือว่าเนื้อสวยมากนะครับเนื้อเหมรัตเดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ ความหมายก็ดีนะครับเนื้อเหมรัต มวลสารกำลังขึ้นเลยนะครับ มวลสารของ ขุนแผนแก้วมงคลเนี่ยจากที่ผมสังเกตเนี่ยจะอยู่ทั่วทั้งองค์เลย นะไม่มีแบบว่าโรยหน้าเนาะองค์นี้ก็เช่นเดิมนะครับมีเกศาจีวร แล้วก็สายสิญจน์แล้วก็ยาสูบแล้วก็จานชาลิติองค์นี้ก็ครบสูบเหมือนเดิมนะครับ เลี่ยมพลาสติกเรียบร้อยองค์นี้ยังไม่ได้คล้องเลยนะครับตั้งแต่เลี่ยมมา เลข number 98นะครับ2ตัวยังสวยเลยครับ ดูเนื้อนะครับ ขึ้นมากครับเนื้อ เนาะ ก็องค์นี้ก็นะครับก็เลี่ยมเก็บไว้นะครับว่าจะใส่ว่าจะของอยู่ก็รอโอกาสอยู่นะครับ สำหรับ พระนะครับของหลวงปู่นิ่มนะครับสำหรับวันนี้เนาะก็เป็นขุนแผนแก้วมงคลนะครับสำหรับใครที่ ถูกใจนะครับก็ลองไปหาเช่าตามกลุ่มของหลวงปู่นิ่มวัดพุทธมงคลได้นะครับ ก็ส่วนตัวเนี่ยก็มีเก็บไว้ใช้เพียงเท่านี้เนาะถ้ามีโอกาสเนี่ยผมก็จะหาเก็บมาอีกเพราะว่าแต่ละเนื้อเนี่ยสร้างน้อยแล้วใช้ไปเนี่ยก็เจอประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับผมจะมาเล่าในส่วนของประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยให้ฟังเนาะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ